อีก 72 ชั่วโมงมาแน่ รอบนี้ฝนมา 2 ชุดติด ฝนหลงฤดูเข้าไทยตอนบน ระวังพืชผลทางการเกษตรพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วัฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของฝนชุดใหม่หลงฤดูที่จะเข้ามา 2 ช่วง 23-27 ธันวาคม และอีกช่วง 28 ธันวาคมถึง 3 มกราคมจะมีสภาพอากาศแปรปรวน รวมถึงแนวโน้มฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า อากาศหนาวเย็น และในอีก 15 วันล่วงหน้า จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ตั้งแต่ในวันนี้ 20 ธันวาคม จนถึง 25 ธันวาคม และหลังจากนั้น 26 ธันวาคม จนถึง 1 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง และจะเริ่มมาอีกครั้งในช่วงวันที่ 2 มกราคม ถึง 3 มกราคม 2567 โดยนะครับในช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก ส่วนภาคอื่นๆในด้านของความแรงของลม ก็จะลดหลั่นกันไปตามลำดับนะครับ ซึ่งในวันนี้ 20-25 ธันวาคม ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนบริเวณภาคอีสานก่อนนะครับตามที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ดังนั้นก็จะทำให้อุณหภูมิลดลงในทุกๆวันในช่วงนี้ ซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะครับในวันนี้บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินที่บ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆนะครับจนในวันนี้ต่ำที่สุดในรอบปีเลยนะครับ 13 องศา ก่อนหน้านี้เคยต่ำที่สุดอยู่ที่ 16 องศา และลงมาที่ 15 องศานะครับ3 วันที่ผ่านมา และค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนถึงในวันนี้ 20 ธันวาคม 2567 อุณหภูมิต่ำที่สุดอยู่ที่ 13 องศานะครับ สัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เมื่อคืนวานนี้แอดมินได้ไปเดินตลาดนะครับ ปกติก็เดินตลาดกันอยู่แล้ว สัมผัสได้ชัดเจนเลยนะครับ ในช่วงที่เดินตลาดอากาศหนาวเย็นมากกว่าปกติเลยนะครับ อากาศเริ่มหนาวเย็นกว่าทุกวันที่เคยไปเดินตลาดนะครับ ปกติก็มีอากาศเย็นพอทนได้นะครับ เมื่อคืนนี้จนปากสั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิในช่วงเช้าก็ลดลงอย่างที่เห็นกันในขณะนี้นะครับ พื้นที่อื่นอุณหภูมิลดลงเท่าไหร่กันบ้าง ต่ำสุดในรอบปีกันไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ และอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณนี้ไปจนถึง 25 ธันวาคม หลังจากนั้น 26 ธันวาคม จนถึง 1 มกราคม อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ หลังจากนั้น 2-3 มกราคม หรืออาจจะยาวกว่านั้นนะครับ เพราะสิ้นสุดโมเดลแค่ 3 มกราคม ในด้านของมวลอากาศเย็นน่าจะแผ่ลงมาปกคลุมมากกว่าวันที่ 3 มกราคมนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด และลมกระโชกแรงในวันนี้ก็ยังคงมีเข้ามานะครับ ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี รวมถึงศรีสะเกษ ชัยภูมิ นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี รวมถึงกาญจนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดนะครับ และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นช่วงๆ อย่างต่อเนื่อง จนถึง 25 ธันวาคมนะครับ ซึ่งนะครับช่วงแรก 20-22 ธันวาคม มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ทำให้มีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าอย่างต่อเนื่อง โดยมวลอากาศเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนเข้ามาบ้างนะครับ เนื่องจากท้องฟ้ามีความโปร่งในช่วงนี้เมฆก็จะน้อยลงนะครับ ได้สัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวกันยาวๆจนถึงเทศกาลคริสต์มาส อาจจะมีลมแรงอากาศแห้งนะครับ ดังนั้นต้องระวังในด้านของฟืนไฟ ไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรในช่วงนี้อาจจะเกิดอัคคีภัยได้ง่าย ส่วนภาคใต้ในช่วงนี้ฝนน้อยเช่นกันนะครับ แต่ก็มีฝนเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนล่าง ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส ส่วนคลื่นลมอ่อนกำลังลงนะครับ แต่ก็ต้องระวังในการเดินเรือในช่วงที่มีฝน ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ บริเวณเกาะบอร์เนียวในช่วงวันที่ 22 ธันวาคม และหลังจากนั้นนะครับ แนวโน้มอาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้นะครับ แต่แนวโน้มเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่มากนะครับ ต้องติดตามกันต่อ โดยเฉพาะช่วงที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างนี้นะครับ มีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าใกล้ปลายแหลมญวน แต่มาในจังหวะที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ตามที่แอดมินได้บอกเอาไว้ คือในช่วงวันที่ 23-27 ธันวาคม ดังนั้นก็จะทำให้บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางจะมีเมฆเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะมีฝนเล็กน้อย และอาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้บางพื้นที่ ส่วนฝนภาคใต้เกิดขึ้นได้จากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือฝนตามฤดูกาลนั่นเองนะครับ ที่พัดเข้ามาปกคลุม จึงยังไม่น่ากังวลในช่วงนี้ แต่ก็ต้องติดตามเป็นระยะอย่าประมาท หลังจากนั้น 28 ธันวาคม จนถึง 3 มกราคม เป็นช่วงของเทศกาลการหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ มีโอกาสที่จะมีความแปรปรวนของสภาพอากาศเข้ามาอีกนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่ไทยทางตอนบน ลมหนาวยังคงแผ่ลงมาปกคลุม และจะมีเมฆเข้ามามาก รวมถึงมีฝนเข้ามาเล็กน้อยเข้ามากวนใจนะครับในช่วงวันหยุดยาว ดังนั้นต้องติดตามกันต่อนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น จากในด้านของลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุม ที่มีกำลังแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 20-21 ธันวาคม 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยต่ำสุด 15-19 องศาและสูงสุด 29-30 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศา แต่จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยต่ำสุด 12-17 องศาและสูงสุด 28-30 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยต่ำสุด 16-19 องศาและสูงสุด 30-31 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยต่ำสุด 17-22 องศาและสูงสุด 30-32 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยต่ำสุด 19-22 องศาและสูงสุด 30-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาและสูงสุด 28-32 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ